สวัสดีครับสหายทุกคน ครับ ก็วันนี้เอาบรรยากาศ วันนี้เป็นวัน หลังจากวันลอยกระทงนะครับ วันหนึ่งเมื่อคืนลอยกระทงนะครับ ก็เปลี่ยนไปฝนต้นหนาว ก็เข้าสู่แล้งแล้ว แต่ก็ยังมีความชื้นอยู่ เรากิจกรรมเช้านี้ ก็เป็นการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ริมลำห้วยเลาะริมลำห้วยไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์คู่ใจ แล้วก็ มีมีดนำทางไปนะครับ ภาพบรรยากาศเราก็ตัดหญ้าแล้วก็สำรวจ ไม้ป่านะครับ โซนนี้เราปลูกไม้ป่าผสมผสานกับไม้ผลด้วยนะครับ ให้มันเหมือนเป็นป่าไปนะครับ ริมห้วยนะครับ ก็สภาพยังดีอยู่ นะครับ สังเกตน้ำ ที่ต้นน้ำ ที่ปลายน้ำเราสร้างฝายไว้นะครับ ก็ จะได้น้ำอยู่ แต่ก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็ต้อง พัฒนากันต่อไปนะครับ อันนี้คือต้นน้ำของฝายนะครับ นี่เป็นที่ราบนะครับ กล้องอาจจะเห็นไม่ชัด นะครับ ด้านบนนู่นนะครับเป็นต้นมะพร้าว ปลูกยางนากาแฟไว้นะครับ